พบกับแนทนะคะที่ร้านเหมือนเดิมค่ะ ที่ร้าน Siam TPL เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ค่ะ เราจะมาพูดเกี่ยวกับโช้ค Tein นะคะ ตัว Endura Pro นะคะ ตัวนี้จะเป็นโช้คในแบบความสูงระดับเดิมของตัวรถเลยนะคะ แต่ว่ามันจะมีประสิทธิภาพดีขึ้นนะคะ ด้วยระบบแบบ hydraulic pumping นะคะ ตัวนี้จะเสริมสมรรถนะการใช้งานของรถและเสริมประสิทธิภาพของตัวโช้คเป็นอย่างดีเลยนะตัวนี้ ตัวนี้เป็นความสูงระดับเดิมค่ะ เดี๋ยวเราจะมา unbox กันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ตัวนี้นะคะ ตัวโช้คเนี่ย ติดตั้ง full set ทั้ง สี่ ต้นนะคะ กล่องใหญ่ๆแบบนี้ อันนี้เป็นด้านหน้าแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นด้านหลังนะคะ มาในโช้คกระบอกสีเขียว เดี๋ยวเราเปิดด้านหลังให้ดูก่อน เพราะกล่องเล็กๆ ตัวน้อยน่ารักนะคะ โช้คตัวนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าอยากได้ความขับแบบความสูงระดับเดิมแต่นุ่มขึ้นการขับขี่ดีขึ้นนะคะ แนะนำเลยตัวนี้ แล้วอยู่ในงบราคาแบบไม่ถึง สองหมื่น บาทนะคะอ่า unboxing ของเรา นี่ค่ะ เป็นโช้คด้านหลังนะคะ เป็นกระบอกสีเขียวแบบนี้ โช้ค Tein นะคะ เป็นโช้คแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ เน้นความนุ่มนวล ตัวนี้เป็นโช้คในระบบ twin tube นะคะ โช้คในระบบ twin tube ต่างกับ monotube ยังไงนะคะ ก็คือถ้าเกิดช่วง twin tube นะคะ มันจะมีช่วงการใช้งานของโช้คที่มากกว่าตัว monotube นะคะ มันจะสามารถช่วยซับแรงความกระด้างทำให้ขับขี่นุ่มนวลนะคะ ได้ทั้งในความเร็วต่ำและความเร็วสูงนะคะ โช้คจะมาแบบนี้สีเขียวแบบนี้เลยนะคะ ของแท้แบบนี้ Tein นะคะ นี่สีเขียวแบบนี้เลย นี่อันนี้คือโช้คด้านหลังนะคะ ภายในกล่องนะคะเขาก็จะมีเป็นเอกสารพวกนี้มานะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์มาให้นะคะ มาค่ะ ต่อที่ด้านหน้ากันนิดนึงนะคะ โช้คด้านหน้า โช้คอะไรใหญ่กว่าเราแล้วเนี่ย โช้คจะใหญ่กว่าเราแล้ว นี่คือแค่กล่องโช้คเท่านั้น กรีดค่ะ unbox ฟุบอ่าแล้วก็จะมีตัวใบรับประกันนะคะ เปิดมามีใบรับประกันก่อนเลยนะคะ ให้กรอกชื่อเบอร์โทรของผู้ซื้อนะคะ ตัวรถทะเบียนรถนะคะ ตัวอุ้ยตัวอุ้ยตายแล้วเมื่อกี้โชว์สีขาว <laughs> นึกว่าเหมือนกันอันนี้นะคะ เขินเลยเขินแย่เลย มีรับประกันนะคะ ตัวนี้จะมีการรับประกันนะคะ ทั้งหมดเป็นเวลา หนึ่ง ปีนะคะ จากวันที่ติดตั้งวันที่ซื้อไปนะคะ เดี๋ยวทางส่วนนี้เดี๋ยวเราทำส่วนการรับประกันให้กับคุณลูกค้านะคะ มามามาดูกันแกะเลยโหห่อมาแบบบับเบิ้ลอย่างดีนะคะ ตัวนี้ ถนัดฉีกนะคะ ฮึบ โหโช้คด้านหน้า นี่คือโช้คด้านหน้า โอเค อุ้ยตายแล้ว เขาจะมีสายรัดแบบนี้มานะ แล้วก็ไปไหนแล้วล่ะ นี่ค่ะโช้คด้านหน้าตัวนี้สีเขียวนะ ตัว Tein ตัวนี้ก็จะเป็นแป้นใส่สปริงอะไรข้างหน้าก็ว่าไปนะคะ ตัวนี้วันนี้ติดตั้งนะทำการติดตั้งในรถ Civic FC นะคะ เดี๋ยวติดตั้งมาเสร็จสมบูรณ์แล้วเป็นยังไง แล้วก็พร้อมกับที่เราจะไป test นะคะ จะเป็น feeling แบบไหนรอติดตามชมกันนะคะ รับรองว่ามันนุ่มขึ้นขับสบายขึ้นแล้วเดี๋ยวจะให้พี่ที่เขามาทำการติดตั้งนะคะ เป็นคนลองทดสอบดูนะคะ ยังไงก็ขอฝากร้านเอาไว้นิดนึงค่ะ ร้านของแนทนะคะ ตั้งอยู่ที่เส้นวัดสวนแก้วค่ะ จังหวัดนนทบุรีค่ะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการปรึกษาไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องรถกระบะรถ เอส ยู วี นะคะ รถเก๋งนะคะ แนว city car หรือว่าจะเป็น segment Civic อย่างเงี้ย Mazda อย่างเงี้ยนะคะ สามารถติดต่อสอบถามและเข้ามาปรึกษากันได้เลยค่ะ ถ้าใครจะหาสินค้าได้ๆนะคะ หรือว่าอยากจะทำอะไรแนวไหนลองโทรปรึกษากันดูค่ะ ลูกค้าที่นัดเปลี่ยนโช้คกับเรานะคะ ตัว Tein Endura Pro ไปนะคะ ตอนนี้นะคะมาเห็นล้อสวยๆจากทางร้านนะคะ ก็เลยได้เปลี่ยนล้อไปอีกหนึ่งชุดค่ะ เป็นล้อ Jagger Dyna นะคะของทาง Lenso นะคะ เป็นสีเทาๆดำเทานะคะ แล็กด้านๆนะคะ สีสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวรอติดตามชมนะคะ ว่าแต่งออกมาแล้วเป็นยังไง แล้วก็สมรรถนะการขับขี่โดยการเปลี่ยนโช้คไปแล้วเนี่ยค่ะ เป็นยังไงนะคะ รอติดตามชมค่ะ
ตัวนี้ได้นิ่ง
ตอนนี้ได้นิ่มได้นิ่ง เปลี่ยนล้อใหม่ด้วย ได้สบายใจที่สวยอีกต่างหาก รถสวย โช้ค Tein นี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องความนิ่มนุ่มสบายอยู่แล้ว สายพ่อบ้านนี่ถ้าอยากเปลี่ยนโช้คดีๆ เป็นตัวนี้เลย ใช้นานสบายๆ แล้วเสียงเสียงแม่บ้านที่จะบ่นก็คือจะลดลงไปได้อีกเยอะ จะนั่งสบาย happy เสียเงินแค่ไหนก็คุ้ม นี่ทางฝนตกกับยางมิชลินหน่อยค่ะ ล้อเลนโซ่สวยสุดๆไปเลย โอ้ยคันข้างหน้า หนูอยาก test รถค่ะ ขอบคุณค่ะ จังหวะนี้ละค่ะ ขึ้นสะพาน
รอยต่อก็ดีนะ
เก็บรอยต่อดี
ใช่
ไม่ใช้ความเร็วเลยตอนนี้ใช้ความเร็วอยู่ประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ หุยแต่จะว่าไปแบบฟ้าสวย อันนี้คือที่มันกระเด้งคือเราล็อกมือไม่แน่นเองนะ
ใช่
ทดสอบยางค่ะ Michelin Pilot Sport นะคะ รีดน้ำดีมาก ยางนิ่มมาก โช้คไม่เด้งเลยเนาะ
ใช่
โช้คไม่เด้ง
เก็บรอยต่อถนนได้ดี
ดีมากคือคุ้มมาก ถ้าใครแบบความสูงเดิมๆไม่อยากโหลด ตัวนี้ถือว่าคุ้มค่ะ โช้คนะคะ มีรับประกันหนึ่งปีเต็มๆเลยนะคะ นิ่งอะรู้สึกว่านิ่งมากแค่เปลี่ยนโช้ค
แต่ว่ามันก็นุ่มนุ่มหนึบดีนะเนี่ย ถ้าได้
แน่นอนค่ะเทยิน
มันก็ เหมาะกับ รถบ้าน
คือเวลาเราเปลี่ยนโช้คเนี่ยการใช้งานต้องถามถึงการใช้งานเป็นหลักเลยว่าอยากจะได้แบบไหนอยากจะได้เป็นโช้คที่แบบใช้งานหรือว่าจะขับแนวซิ่งซิ่งสปอร์ตก็คือต้องให้มีการแนะนำนิดนึงจะได้ใช้ของที่แบบตรงใจเหมาะกับการใช้งานไม่ใช่ว่าเออบางคนอ่ะเขาอยากจะโช้คตัวนี้มันดังชื่อเสียงมันดังไม่ใช่หมายถึงว่าโช้คตัวมีเสียงดังนะมันมีชื่อเสียงอย่างเงี้ยแล้วแบบเอออยากใช้แต่ว่าบางทีมาใช้แล้วมันไม่ถูกจริตอ่ะก็ต้องถอดออกพอถอดออกก็เหมือนต้องเสียเงินซ้ำซ้อนเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเราคุยเราจบไปตั้งแต่ทีแรกเลยอ่ะมันก็มีโอกาสที่จะได้โช้คที่โดนใจกันมากกว่าอ่ะโมเยอะใช่เดี๋ยวกลับรถ ตัวนี้ไม่มีอะไรมากค่ะถ้าเกิดว่าอย่างที่แจ้งไปตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากแล้วราคาเขาก็ไม่ได้แรงจนเกินไปนะคะราคาอยู่เซตหนึ่งนะคะไม่ถึง สองหมื่น บาทเลยนะแล้วก็เป็นราคาเซตที่พร้อมติดตั้งและตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยแล้ว แต่ส่วนถ้าใครมาที่ร้านแล้วอยากจะจับจองอย่างอื่นเพิ่มเติมอันนั้นก็ตามความชอบแล้วค่ะ ทีนี้เรากำลังเดินทางกลับร้านแล้วนะคะตอนนี้ลูกค้ารอแล้วเดินทางกลับร้านให้ลูกค้าไปใช้รถนี่ค่ะที่เซ็ตมาอย่างนุ่มๆสบายๆแบบนี้กันได้เลย อยากเปลี่ยน Accord ตัวเองจัง ตอนนี้นะคะแนทอยู่กับพี่ที่มาเปลี่ยนโช้คกับแนทแล้ว เป็น Civic FC นะคะตอนนี้แบบอยากลองถามตัว first impression เลยว่าหลังจากที่เปลี่ยนโช้คตัวนี้ไปแล้วมันรู้สึกยังไงอันนี้ให้ลองเทียบกับตัว โช้คโช้คเดิมนะคะโช้คเดิมก่อนที่จะเปลี่ยนเลย
อ๋อก็รู้สึก สัมผัสได้แต่แรกเลยครับ
รู้สึกว่านิ่มขึ้นเลยแต่แรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าถ้าให้ประเมินดูว่าเป็นสักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์พอจะประเมินได้ไหมคะ
ถ้าร้อยหนึ่งก็มีแปดสิบอะครับ
อ๋อแสดงว่าเห็นอย่างได้ชัดเจนเลยพอสมควร
ชัดเจนเลยครับ
เพราะมันเหมือนเก็บรอยต่อถนนได้ดี
ใช่ครับถ้าเป็นอย่างเงี้ย โชคเดิมก็จะกึบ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 ไปเลยอันนี้ไม่ไม่ไม่มี
แต่ว่าตรงนี้มันเป็นทางค่อนข้างจะ
ใช่
เป็นไม่ไม่ระนาบเดียวกันไม่เสมอกันมันก็เลยจะมีอาการโคลงบ้าง
ใช่ครับ
ตัวนี้แบบหนูเป็นคนแนะนำพี่เขาเอง
ขอบคุณครับที่แนะนำสิ่งดีๆให้ลูกค้า
<laughs> พอต้องถามดูก่อนไงว่าใช้รถสไตล์ประมาณไหนถ้าเกิดว่าเห็นพี่เขาตอนแรกก็คือมีอยากจะโหลดลงบ้างนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าเป็น step load อะคือโช้ค step load มันก็จะมีความแบบต้องกระด้างขึ้นบ้างนิดนึงค่ะ
ใช่ครับ
แต่อันนี้เน้นนุ่มขับสบายแล้วก็ใช้งานทั่วไปในกรุงเทพแล้วก็มีไปต่างจังหวัดบ้างเนาะ
ใช่ครับ
เป็นตัวนี้ก็จะขับสบายเลย ออกมาแบบนี้ก็เหมือนเป็นการนวดโช้คเซ็ตโช้คไปในตัวด้วยอะค่ะ
ใช่เลยเงียบกว่าเดิมเยอะ
เงียบกว่าเดิมด้วย
นิ่มด้วย
นิ่มด้วย แสดงว่าตอนมานี่คือโช้คแบบเขาน่าจะเสียไปแล้วจริงๆ
เสียแล้วครับ เนี่ย
นี่ค่ะสาดโค้งได้เลยเต็มที่ เมื่อกี้ลองให้แล้วยางมิชลินรีดน้ำดีมาก
คือมันมันดีกว่าอันเดิมอยู่แล้วล่ะ
อยากบอกความรู้สึก
ดีกว่าเยอะเลยแหละ
ดีกว่าเยอะเลย
ใช่ครับเราเคยขับแต่รถบ้านด้วยอะเนาะ
คือคันนี้ก็ยังคงสไตล์ความพ่อบ้านไว้อยู่นะคะ
ถูกต้องครับ
คือเน้นนุ่มอะค่ะ ยิ่งแฟนนั่งก็ยิ่งน่าจะประทับใจด้วย นี่ค่ะ เดี๋ยวตรงขึ้นไปเลย
ครับ
ขึ้นสะพานเลย วันนี้ต้องขออนุญาตคุณแฟนขอนั่งที่ตำแหน่งนี้นิดนึง ขอถ่ายคลิปนะคะ ถ้าเกิดว่าผ่านมาเห็น
เออพอลอยต่อสะพานเนี่ยเงียบเลย
อืม เนี่ยมีรอยต่อ
นะ
จังหวะรอยต่อ
ใช่ครับ เมื่อวานขับไปต่างจังหวัดมาไงแล้วแบบมันมีรถออกมาแล้วเราแบบพอเราโยกออกซ้ายปุ๊บแล้วรถมันโค้งก็เลยแบบไม่ไหวละต้อง
ต้องเปลี่ยนแล้วจริงๆ ถึงว่าบอกวันนี้ได้เลยไหม เสร็จเลยไหม นี่ค่ะ ตรงนี้เข้าโค้ง ถ้ามีจังหวะได้แบบใช้ความเร็วนิดนึงคือ จะรู้เรื่องเลยว่าโค้งไม่โค้งตรงเนี้ย
ก็ได้อยู่นะถ้าเป็นอันเดิมนี้ต้องแตะเบรกอะนะ
อืม อันนี้คือไม่ต้องแตะเบรกเลย
ไม่แตะเลย
อันนี้กลับร้านค่ะ ถือว่าเป็นโช้คที่น่าพึงพอใจเนาะ
ใช่ครับในราคาที่เท่ากับโช้คเดิมเลยแหละ
อืม
เพราะที่ศูนย์บอกมาสี่ต้นก็ ราคานี้แหละราคาอาจจะต่ำกว่านี้นิดนึง
อ่ะฮะ แต่ว่ามันคือโช้คเดิมไง
ใช่ครับ
ของเดิมอ่ะ มันก็ต้องเปลี่ยนแล้ว
<laughs>
และนี่ก็คือตัว Honda Civic FC นะคะ ที่มาทำการเปลี่ยนโช้ค Tein Endura Pro ของเราไปทั้งหมด สี่ ต้นเลยนะคะ ตัวโช้คตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกไปเป็นระบบ Twin Tube นะคะ ตัวนี้เน้นความนุ่มนวลค่ะ สายพ่อบ้านนะคะ ขับขี่สบายๆ ไม่ว่าจะอยู่ในกรุงเทพหรือว่าจะขับต่างจังหวัดไกลๆนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ตอบโจทย์เหมาะสมมากๆเลย ถ้าเกิดว่ายิ่งไม่อยากจะได้ตัวโหลดนะคะ อยากแบบใส่โช้ค feel สูงประมาณเดิมนะคะ แล้วก็การขับขี่ดีขึ้นนะคะ ขอแนะนำตัวนี้เลยค่ะ Tein Endura Pro นะคะ ตัวนี้ แล้ววันนี้ค่ะลูกค้าก็มีการเปลี่ยนล้อค่ะ มาที่ร้านทั้งทีนะคะ มาที่ร้านแม็กทั้งที ก็ต้องได้ล้อกลับไปด้วยค่ะ นี่เลยตัวนี้ตัวล้อ เลนโซ่นะคะ Jagger Dyna นะคะ ขนาด สิบแปด ห้า รู ร้อยสิบสี่ นะคะ มาในสีแบบพรีเมียมสุดสวยแบบนี้เลยนะคะ สีออกเทาๆดำๆแลกด้านค่ะ ตัวนี้เป็นสีพิเศษนะคะ ไม่ได้มีตลอดถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ลองติดต่อสอบถามเข้ามาดูได้นะคะ และถ้าเกิดว่ายังไงก็ขอฝากร้านเอาไว้นิดนึงนะคะ ร้านของแนทนะคะ อยู่ใกล้บริเวณวัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรีนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe เอาไว้หน่อยนะคะ ช่อง natietpl ค่ะ จะหมั่นอัปเดตสาระความรู้ดีๆ เอาไว้ให้ทุกท่านนะคะ มีอะไรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สอง สี่ เก้า สอง สอง เก้า ห้า ค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ